โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่โดนแล้ววะถูกแล้ววะ โอ้ โอ้ทำไมมันมืดแท้ อู้ตัวใหญ่เลย โอ้ มืดแท้ สวัสดีครับตอนนี้ ตีห้าเกือบหกโมงแล้วผมพามามามาเก็บมากู้มามากู้บ่วง มาสังเกตผม ไอตอนผมใส่น่ะ ผมถอดถ่ายคลิปแล้ว ผมลืมกดบันทึก น้ำหมอก ข้าว ปะ อุ้ยทางเดินเนี่ยมันไม่เห็นดิ มันมืด นี่ทางเดิน โอ้ทำไมมันมืดโอเค ทางเดิน โอ้ มันมืดแท้ เออ ทางเดิน มันมืดเนี่ยมัน มันมองไม่ค่อยเห็น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่โดนแล้ววะถูกแล้ววะ โอ้ โอ้ทำไมมันมืดแท้ อู้ตัวใหญ่เลย โอ้ มืดแท้ เออนี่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  นี่ สว่างแล้ว นี่ อุ้ย ตัวบักเอกเลย ไม่ใช่มันจะขาด อู้ นี่ตัวผู้ตัวเมียอู้ดูหาง นี่ โอ้ ดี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 แต่มันไม่ขาดอู้ดูหางนี่นี่นี่ผมโอ้นิ้วเหี่ยวแท้ นี่ดู บักเอกเลย มันจะขาดบ่เนี่ยทำยังไงฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ โอ้ ดูดูดูได้ซองหลังถูกเลย หลังที่หนึ่งไม่ถูกเนี่ยเนี่ยตรงนั้นเมื่อกี้ หลังที่สองถูกเลย อู้ อุ้ยเกือบขาดแล้ว โอ้ โอ้ยยากแท้ ตัวใหญ่มาลักกักเลย นี่ ว้า ไหน โอ้ก็ลืมบ่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ถ่ายไป โอ้ขาดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเหยียบ เดี๋ยวผมเหยียบบ่วงไว้ เดี๋ยวผมเหยียบบ่วงไว้ข้าง โอ้ ไหน โอ้ตัวใหญ่ ตัวบักเอกเลย ผม ผมบอกแล้ว คน หน้าตาดีๆอย่างผม หากินคล่องหากินมาน อีพูดแล้วก็จะหาว่าพูดจะหาโอ้ใส่ ดูรังแรกไม่ถูกรังที่สองดูเลย ไป ไปดูอีก โอ้โหดีแต่ไม่ขาด บักบลักกักเลย โอ้ถ่ายโทร มันถ่ายโทรศัพท์พอถ่ายคลิปมันถ่ายมือข้างเดียว ลำบาก ไปดูอีก บรรบรรยากาศ ช่วงเช้าๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกที่หนึ่งเมื่อกี้ได้แล้วตัวหนึ่งนี่ โอ้ผมนึกว่านั่นเด้ นึกว่าถูกแมวเด้ตัวใหญ่บลึกกักเลย ไปไปดูอีกทีหนึ่ง โอ้นกกระปูบิน ไม่มีอะไรเดินผ่านเลย นี่ นี่ ไม่ถูก ตรงนี้ผมเคย ใส่ไปทีหนึ่งแล้วดิ โอ้เคยถูกไปตัวหนึ่งเลยตอนนั้น อันนี้ก็ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก วันนี้ได้ หนึ่งตัวครับโอ้แต่ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมโอ้กลัวหลุดเด้ กลัวขาดเด้ เดี๋ยวผมจะอันนั้นให้ดู นี่ อู้ดูหางเพิ่น เขายังไม่ตายเด้ ถูก ถูกตั้งแต่ ถูกตั้งแต่เมื่อไรนะหน้าบวมเลย อิ๊ะ บลักกัก โอ้ทำไมกล้องมันไม่อันนั้นเด้ กล้องมันไม่อันนั้นเด้ อ๋อไม่คม เจ็บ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  ตัวใหญ่ ใหญ่บลักกักไปเองนึกว่าแมวเว้ยนึกว่า ถูกแมวอู้ตัวใหญ่พูด เดินมา ตกใจหมดเลยเสียง นกเขาเขาบินออกนะนี่ไข่เขาเห็นไหม นี่ ไข่นกเขาเขาอยู่เตี้ยๆดิ นกเขานก นกเขาใหญ่ นี่เขาอยู่เตี้ยๆนี่นี่ นี่นี่คันนานี่เขาทำรังอยู่เตี้ยๆตรงคันนา เขา เขาทำรัง เขาทำรังแบบนี้คือเขาไม่ให้นกกระปูด ไอ้ที่แดงๆเนี่ยเห็นไม่งั้นเขาจะ มันจะกินไข่อยู่เขามันจะทำลายรังเขา ฉลาดนี่ ทำแบบไม่ให้รู้เลยได้ว่าเขาอยู่ตรงนั้นตรงนี้ยี ฉลาดยิ่งกว่าคนเท